สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sail Forth นะครับผมใน EP ที่2แล้วต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับผมหลังจากที่เราไปยิงนู่นยิงนี่แล้วก็หาเรือนู่นหาเรือนี่นิดหน่อยโอ้โหแบบว่า เป็นการเริ่มการผจญภัยที่สุดจะ Exclusive โอเคยังไงก็ฝาก EP นี้ด้วยนะฮะ โอเค คนนี้เหมือนจะต้องหาของมาให้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อไหร่ผมจะได้ฉมวก ตรงนี้มันมีโจรมาอยู่อีกแล้ว ผมต้องไปหาโจรก่อน ก็ได้วะ มันแบบว่ามันต้องตรงไปนิดนึงอ่ะ เนี่ยให้มันอยู่ประมาณนี้แล้วเราก็ ค่อยๆจอด มาแล้ววะตัวนี้ ขออีกรอบ โดนปะ ไม่โดนทุกคน โดนอยู่โดนอยู่นี่แหละ โพสิชันดี เรียบร้อย อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เนี่ยมันยิงตรงยิงติดได้ด้วยทุกคนนี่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  ยิงด่วนยิงด่วนยิงด่วน3 นัด3 นัด อุ้ยจะพังแล้วเว้ย สวยครับ เย้ เก่งมากทุกคนบวกมาอีก150ครับ โอ้ my god ไอ้ตรงกลางนั้นคนพูดอะไรอยู่วะเนี่ย เฮ้ย รับคนขึ้นเรือเฉยจังหวะนี้ โอ้โหหอยอ ตรงนี้คือใคร เขาคือโอ้ my god ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่าตรงนี้มันมีประเด็นว่ะ จริง โอ้ไม่ได้ นี่ไงผมว่าแล้ว อุ้ยเราต้องรีบแล้วเนี่ย ไม่ได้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  ช้าไปนิดนึงช้าไปนิดนึง มันจับสาวๆเป็นตัวประกันอยู่ทุกคน จังหวะนี้ ไม่ได้แล้ว ความที่เรานั้นเป็นสุภาพบุรุษอย่างมาก ผมจะแบบ ช่วยทุกคนเอง แตกไปหนึ่งลำ ยิงได้ยังยิงได้ยังขอยิงหน่อยยิงได้แล้ว อุ้ยไม่โดน ยิงหน่อย สวยครับ เดินเรือต่อ ยิงอันนึง สวยครับ อันท้ายแล้ว อันท้าย อันท้าย สวย สวยมากจังหวะนี้ โอ้โห ไม่อยากจะพูดแต่บวกมาอีก200ผมไม่ยังเก่งเลยว่ะ อย่าบอกนะว่า รอบนอกก็มีอ่ะ ผมว่าดูจากทรงแล้วน่าจะใช่ รอบนอกมันต้องมีแล้วแหละไอเรือลำนั้นอะ ที่จริงมันมีเรืออยู่ฝั่งนู้นด้วยมันไปไหนของมันแล้ววะนะ ไม่รู้แหละผมว่าลำนั้นอะใช่แน่นอน โจทย์เก่าผมเองอะ <laughs> ใช่ปะ ใช่โอ้โหจังหวะนี้ โอ้โห มันเริ่มการแบบปะทะกันเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยว ขอแบบชนหน่อย ผมตามตูดอยู่ยังไงก็ทัน ไอหมอนี่ position การยิงไม่มีแล้วทุกคนจี้ตูดมันอยู่โอ้มันมีกระบอกปืนทั้ง3อันทุกคนดูดิผมจี้ตูดมันอยู่ ผมจี้ตูดมันอยู่ เรียบร้อยแตกยังไม่แตก ผมจี้ตูดมันอยู่ เอายิงว่าวอีกแม่งเลย อีกทีเดียว เฮ้ยยิงโดนไหมเนี่ย โดนอยู่ เมื่อไหร่พังอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนไม่โดนเลยวะ โดน มันโดนบ้างไม่โดนบ้างอ๋อนั่นไงผมเห็นเลือดมันละ อ๋อโอเคหูเลือดมันเยอะมากทุกคน จังหวะนี้ อย่าเผลอโดนมันยิงอย่างเดียวพอ ผมโอ้ยควันไม่เข้าหน้า จังหวะนี้ มันเหลือ29แล้วทุกคนเลือดขวาบนนะ23แล้วทำไมปืนเราดูเบาเบา <laughs> ไม่เงย17จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไง11อีกทีนึงอีกทีนึง สวย เอาว่ะ เก่งเกินไปอันนี้ เกณฑ์ในการซ่อม อ๋อนี่ไง โอ้ยอ๋อเนี่ย อ๋อทุกคนผมได้มาแล้ว หน้าไม้ เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่ฉมวกนี่หว่า แล้วนี่เหมือนได้แส้มา แล้วแส้มันใส่ยังไงวะเนี่ยใส่ตรงนี้เหรอ แส้ไซส์อะไรล่ะใช้ยังไงก่อนประเด็น เอาว่าจังหวะนี้โอ้ดูดิดูระยะของธนูดิโคตรกว้างครับ จังหวะนี้ โอเคถ้าตรงนี้มัน เคลียร์แล้วผมก็น่าจะ เดินทางมาที่อื่นครับผม ที่นี่รู้สึกว่าจะมีแต่ไม้นะ เพราะฉะนั้นก็มาเก็บไม้ก็จบๆไป นี่ไงโอ้กล่องเพียบ อุ๊ยเข้าตัวแบบล่ำซำจังหวะนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือปืนใหญ่อีกอันนึงทุกคน อุ้ยมันปืนใหญ่กับคนละแบบเลยนะอันนี้แบบ ผมแบบมีปืน3ทิศทางไงคิดดูดิตอนนี้ โคตรอย่างเก่ง ที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงผมได้แคมเมล่ามาแล้วทุกคน ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยว กดไวไปนิดนึง <laughs> อะไรคือแบบคอลเลกชันของผมอะอ๋อเฮ้ยอย่าบอกนะเกมนี้มีการตกปลากันเกิดขึ้นอะ อ๋ออันนี้คือ สีธงครับผมแล้วอันนี้น่าจะเป็น ผมไม่มีสีเขียวอะเสียดายเอาพระอาทิตย์มา อ๋อนี่ไง ได้ไหมอ๋อนี่ไงเรียบร้อยทุกคน เหมือนผมจะได้แบบ สีธงมาเรียบร้อย โอเค เมื่อกี้เราเหมือนจะ นี่ไงแคมเมล่าทุกคน ถ่ายรูปสิ่งของมานะฮะแล้วก็แบบว่าเขาจะให้คะแนนรูปเรา ขอดูก่อนเมื่อกี้เหมือนได้ของมาตึมเลย เมื่อกี้เหมือนจะได้นี่ไง อ๋อเบ็ดตกปลา ตกปลาไงวะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นตัวอะไรสักอย่างตรงนู้นจะว่าไปเรายิงฉลามได้หรือยังนะ นี่ทุกคนผมแบบมีแบบสีธงนี่ฉลามคือฉลามมันยิงได้ไหมอ่ะ เอาแล้วมันหายไปแล้ว ผมว่ามันน่าจะยิงได้นะทุกคน โอเคทุกคน ไปเราได้เวลาผจญภัยกันต่ออันดับแรกเลยเราดูกันก่อนว่าเราจะไปไหนดีคือตรงเนี้ยมันเป็นที่ตกปลา ซึ่ง ผมตกปลาไม่เป็น <laughs> ไม่เงยเดี๋ยวผมว่าเราต้อง คนดูระบบตกปลานะ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มันเขียนอยู่ว่า fishing ทุกคนใช่ปะ spacebar ครับผม เอาว่า อุ้ย จังหวะนี้แล้วมันตกไงวะเนี่ย กดคลิกเหรอ แล้วยังไง อ๋อเหมือนการลากปลาแบบว่าให้มันอยู่ตรงกลางครับผม เราก็จะได้ปลามาครับผมวันนี้เหมือนจะได้ปลาหน้าแหลมมานะ มันกินได้ไหมมันทำอะไรได้ไหม มีกล่องอยู่มีปลา มีแคมเมล่ามีเบ็ดตกปลาครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปผจญภัยกันเพิ่มนะครับผมจากที่ผมไปดูมาไอหินไม่ได้ไปดูมานะอ่านจากตรงเนี้ยวิพอ คือถ้าพวกเราอ่ะมีฉมวกอ่ะเราอ่ะสามารถเอาไอหินสีม่วงๆอ่ะจำได้ไหมที่มันจะเป็นอยู่ตรงภูเขาอ่ะเราสามารถเอามันลงมาได้ด้วยครับผมซึ่งแน่นอนว่าน่าอย่างมากครับ น่าเอาลงมาอย่างมาก ใช่ แล้วก็ไอตรงเนี้ย quest camera ยังไม่เสร็จเลย จริงด้วยไอหอยพวกนี้ผมสามารถยิงได้ทุกคนแต่ว่าต้องรอมันโผล่มาก่อนนะเดี๋ยวผมรอมันโผล่ออกมาก่อนดีกว่า มีระบบฝนตกด้วยเหรอทุกคนในวันที่ฝนตก ไหล ลิ้นที่หน้าต่าง เดี๋ยว ข้างหน้าเราใครเปิด co-op วะนะเดี๋ยว ได้ เอ้ยเดี๋ยวนั่นใครอ่ะ ไอตรงนี้มันใครวะเนี่ย สวัสดีครับ อ๋อไม่นะเรียบร้อย <laughs> มือ ลุย เรือเราเล็กเกินไปเห็นไหมเวลามีคนขึ้นมาสุดท้ายมันก็ยังอยู่3คนเหมือนเดิมแต่ว่ามันเป็นการช่วยคนมานะครับผม ผมว่ามันต้องขยายเรือมันต้องมีสักวิธีหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ามันน่าจะเป็นวิธีนี้แหละ ชัวร์เลยจังหวะนี้ผมว่าเราจะได้อัปเกรดเรือกันวันนี้แหละ เอาว่าทุกคนแล้วจังหวะนี้ แบบว่าเขาเป็นคนอัปเกรดเรือจริงๆด้วยนี่ไงทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ พินคืออะไรอ่ะมันเป็นคนอัปเกรดเรือจริงอู้ดูดิเฮ้ยเรือเราใหญ่ขึ้นได้ทุกคน นี่ไง คือแบบว่า ประเด็นคือต้องไปหาไม้มาอีกโอ้โหแล้วไม้ผมมีอยู่800อันคือระหว่างสู้นี่ก็คืออัพเขาเรียกว่าอะไรซ่อมเรือไปเยอะมากซึ่งโอ้โหแม่งหมดไง1,200นะครับผม1,200นี่เราได้เรือดีแน่นอนครับผมแต่1,500นี่คือเรือดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ยโอ้จังหวะนี้พอรู้ว่าแบบเราสามารถอัปเกรดเรือได้นี่คือต้องหาของด่วนๆเลยนะ เราแบบต้องไปนั่งหามุงหาไม้แล้วแหละ คือแบบเจอกล่องอะไรพวกนี้ผมว่าเราต้อง เอ้ยเดี๋ยวจะว่าไปเราขายปลาได้ไหมเพื่อที่จะแลกกับไม้ ทุกคนแล้วมันขายปลาแลกไม้ได้จริงด้วยอุ้ยนี่ผมขาย2ตัวนี้ผมอัพได้รอบนึงเลยเนี่ย สักหน่อยเวลาทุกคน อย่างน้อยคือ ขายไง อ้าว ขายปลาไม่ได้ทุกคนเสียใจมากแต่มันขายลูกดำๆเมื่อกี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ผมว่าเราต้องหาแมปใหม่ ทุกคนระหว่างเดินทางผมก็เพิ่งสังเกตเห็นว่ามันมีทางด้านของลมด้วยนะเนี่ยเป็นการต้านลมอะไรประมาณนี้เห็นปะมันจะมีลูกศร ด้วย <laughs> ลูกศรแบบว่าชี้ลงแบบว่าชี้ทางด้านของลมอยู่ โอ้แล้วผมมาไวอย่างมากจังหวะนี้ ไหนเอ่ยเฮ้ยนั่นไง มีหอยอยู่ตรงนั้นทุกคน นี่ เรียบร้อยได้อยู่ เหมือนผมจะได้ไข่มุกมานะครับผม เห็นไหมมันเนี่ยมันต้องการฉมวกจริงๆด้วย ผมอยากได้ฉมวกระหว่างนี้เราก็หาของตามนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน ขะมอนเรียบร้อยได้มาอีกแล้วก็ จริงด้วย อันนี้คือเขาต้องการเหมือนเขาลืมกล้องแล้วเขาแบบว่าเอ้ยถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปเราสิอะไรเงี้ยโอ้โหจัดเอ้ย ฉลามแม่งมาตรงนี้เลยเหรอถามจริงยิงนะเว้ย โอ้โห แม่งอยู่ๆมาจากไหนวะเนี่ยยิงได้ปะ เหมือนจะยิงไม่ได้นะทุกคนโอเคเกมนี้สอนให้เราแบบรักฉลาม ฉลามไม่ทำร้ายเรา นี่เราต้องแบบถ่ายรูปของน้อนๆนะครับผมเขาแบบขอให้ถ่ายให้หน่อยเพราะว่าเขาลืมหยิบกล้องมาเอา1 2 3เชะ เรียบร้อยได้ไหม เรียบร้อยทุกคนแล้วเขาให้ของเรามา เฮ้ยเหมือนแบบว่า เมื่อกี้มันเป็นการเหมือนแบบว่า ทำให้แบบว่าคำขอเขาเป็นจริงซึ่งแน่นอนว่าผมได้มาแล้วนี่เรียบร้อยก่อนนี้ผมเสร็จหมดเลยเอาว่าไป ต่อครับมีกล่องตรงนี้อีก เรียบร้อยกล่องนู้นอีกกล่องนู้นอีก เยี่ยม ผมพูดเลยว่าได้หมดอันนี้ เหมือนเราจะได้แผนที่ใหม่นะครับเนี่ยเป็นไง เฮ้ยแผนที่ใหม่แถมมีอะไรแดงๆด้วยคืออะไรอ่ะอ๋อเขาบอกว่าที่เนี่ยน่าจะมีสนามยิงปืนแสนสนุกรอเราอยู่ซึ่งว่าแบบน่าไปมากเลยก็ ยินดีที่จะได้ไปมากๆครับผมเพราะว่าไม่มีที่ไหนให้ไปแล้วในวันนี้แต่ผมว่า เรากลับไปที่นี่กันก่อนดีกว่าคือเรากลับไป ทำให้เรือเราแบบว่าดูยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะว่าผมน่าจะขายของแล้วก็สร้างเรือได้ใหญ่ขึ้นแล้วแหละ โอเคครับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมตอนแรกตอนปะทะกับเรือใหญ่อีกไม่คิดว่าจะรอดเหมือนกันไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มาดูกันในวันนี้ด้วยนะครับผมใครที่ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยจะคอมเมนต์ด้วยขอบคุณมากๆเลยครับผมยังไงเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าครับผมเล่นซีกันนี้